ดีครับ สวัสดีครับทุกคน ช่องพญาเต่านาคราชครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ก่อนหวยออกครับกำลังลุ้นครับ อ่า วันนี้เลขจะออกตัวไหนครับ รัฐบาลไทยครับ ผู้ลุ้นโชคครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนปู่ช่วยด้วย
อืม
ให้รวยเอาแล้วลูกเลขท้ายสองตัวกำลังกี่มาแล้ว
เอารุ่นนะครับ มีคนหนึ่งไม่นั่งไม่ติดเลยครับ
รุ่นเลขท้ายสองตัวครับ
รุ่นเลขท้ายสองตัวสั่นเออดูที่คุณสั่นป่ะเออ
สันสู้
<laughs>
สั่น <laughs> สั่นแล้วครับ
สันสู้
เพราะว่าซื้อไปตัวละพันคูณพันใช่ป่ะ
ให้โชคให้โชคให้ออกนะ
ออกเด้อเอาแม่น้ำหนึ่งออกมาดู
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ออกตัวไหน ที่ได้หู้กันละมือนี่ โอ้โหมืออื่นดอก โชคเด้อปู่เด้อ มามา
ออกแล้วกัน
มาแล้วได้มาแล้ว
อย่าบอกนะว่าราชการที่ติ๊กมา
หู้แล้วหู้แล้ว
แต่จักหลามันเป็นไปได้เบิดทุกอย่างเพราะว่าอยู่บ่มีบ่มีหยังขัดข้อง
โชคเด้อ
นำหนึ่งเอานำหนึ่ง
ลมพายุมาแล้วโชคไงเฮา
เอามาแล้วมาแล้ว
เปิดดังฉะนั้น เลขที่ออก หนึ่งสี่
โอ้
โอ้โห
ย
หนึ่งสี่ออกครับ
ลอยเนี่ย
หนึ่งสี่
ว่าอันนั้นมันออกหนึ่งหามาสู่หนึ่งสี่รัด ได้บ้างหัน
ว่าแล้วมันต้องมีหนึ่งมามาตัวหนึ่ง หนึ่งสี่ สู้สู้
ได้แล้วลองท้องไปหน่อยนึง
อ่าคนละพัน
เอาลุ้นนะ โชค สัมปิชามิ
ย่างหน่อยๆออกสามสี่กูสถานการณ์น้ำหนึ่งเลย
เอสุวรรณซอยเหลือลูกหลานเด้อ หูแล้วไม่ฝน
ผู้ใดบอก
ห้าเจ็ดเก้า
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 ได้ได้เจ็ดเก้า
เมออกกี่ดีเจ็ดเก้าอ่ะ
เจ็ดเก้าได้หลายบาทได้หลายบาท โอ้ยกูคือเอาหน่อยได้ไหมบอกมันมึง
ห้าเจ็ดเก้าอ่ะ
ว้าเจ็ดเก้า ได้เลขอาจารย์นอดเขาอย่างนี้
เออ ก็หา เนี่ย
ว่าไม่ออกสามโตคนหรือยังไง